สวัสดีครับ สบายดี อ๋อ เป็นคน
คนลาว
อ๋อชื่ออะไรครับ
ชื่อหมู
มีแฟนยังครับ
โสด
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้อ่าขายออนไลน์
ขายอะไรครับ
อ่าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นคุณ
อ๋อ แม่ค้าออนไลน์นั่นเอง
อ่าอันนี้มามาเที่ยว
อืม
แม่แล้วก็กลับไปลาวไปเวียงจันทน์
อ๋อ มากี่วันจ๊ะ
ประมาณสี่ห้ามื้อ
ห้าวัน ห้าวันใช้เงินเท่าไหร่
แพลนไว้ว่าประมาณสองหมื่นแต่ว่าก็น่าจะเกิน
แล้วตอนนี้ผ่านมากี่วันแล้ว
สองมื้อ
สองวันใช้เงินเท่าไหร่ครับ
หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ชอบอะไรในเมืองไทยมากที่สุด
ชอบอาหารไทยนะแบบอร่อยชอบกินอันเนี้ยอะไรนะไส้กรอกอีสานมันกินง่ายดีอ่ะแล้วมันก็ชอบกินผัก
อืม ไส้กรอกอีสานเนี่ยที่ลาวมีไหม
มันมีไส้กรอกแต่มันไม่เหมือนกันอ่ะ
ทริปที่ plan มาเนี่ยอยากไปเที่ยวที่ไหนในไทยบ้างจ๊ะ
เอออยากไปเชียงใหม่อยากไปวัดที่เชียงใหม่วัดป่าแดดค่ะชอบไปวัดวันนี้ก็ plan ว่าจะไปวัดหัวลำโพง
ตั้งแต่มาไทยเนี่ยไปผับไหนมาบ้างแล้วจ๊ะ
แอดการ์ด
รู้สึกไงบ้างครับที่มาเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้
เอ่อรู้สึกว่าอยู่ลาวฮ้อนหลายแต่มาไทยก็ฮ้อนคือกันแพลนต่อไปก็คิดว่าอยากไปอ่ะไปไปเชียงใหม่อยากไปวัดวัดป่าแดดมีใครสนใจอยากไปนำกันบ่ <laughs> M A D A M E underscore M M O O
หนุ่มไทยเนี่ยมาขออาสาพาเที่ยวได้ไหมจ๊ะ
ดีเลยดีเลยมีใครสนใจทักมาได้เลย